มีจุดกันที่ไม่เข้าใจกันบ้างไหม มีเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้น เออไม่ยังเออไม่คิดเลยยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เหมือนกัน ตัวตนของเราจริงๆก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ เป็นแบบนั้น จริงๆอันนั้นแบบพูดเล่นๆนะ อันนั้นคือแบบพูดเล่นๆแล้วแบบไอ้การมันก็เอาไปโพสต์อย่างเงี้ยคือเหมือนแบบไอ้การมันโทรมาแบบเฮ้ยมึงมึงออกรายการให้กูหน่อยได้ปะแล้วก็เอ้ยไปดิมึงแบบเหมือนเหมือนคอนโดกันคือจะเป็นเพื่อนๆอยู่หลายคนมากอะไรเงี้ยก็ได้ก็มีโอกาสได้ไปไปที่นั่นบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าแบบ ที่นั่นอะ คอนโดที่ที่ออฟฟิศคอนโดกันที่อยู่อะก็มีเพื่อนแพทอยู่อีกปีกหนึ่งอีกสองห้องเหมือนกันเลยก็เลยมีโอกาสไปบ่อยก็เลยแบบไม่มันก็เลยปฏิเสธ ไม่ไม่ปฏิเสธเลยที่จะไปมันก็เลยแบบเออไปดิมึงไปดิอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงปุ๊บไปเรา งงมาก งงมากอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงแปลว่าคนนี้คนที่คนนี้คือคนที่ใช่
ใช่ ใช่ที่ที่ที่รู้สึกว่าก็คือที่ตอบวันนั้นมันเป็นแค่หนึ่ง checklist อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามว่าก็ได้ checklist เรื่องที่ว่าแบบเออเวลาเราแบบตุ้มเป๊ะเขาก็แบบ ไม่ได้มองว่าแบบ รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แปลว่าอะไร
อ๋อมันใช้เวลาประมาณนึงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือแพท ค่อนข้างเป็นคนแบบ take time กับการที่จะมี relationship มากๆประมาณนึงเลยอะไรเงี้ยเช่นสมมติว่าแบบโอเคจะคบใครจะแบบเป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ take time ประมาณนึงแบบคุยไปเรื่อยจนกว่าจะรู้สึกว่าอยู่ในจุดที่แบบ connect จริงๆอะไรเงี้ยถึงจะแบบโอเคแบบตอบรับ relationship นี้อะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างอย่างที่บอกว่าแบบเมื่อกี้วันแพทพอแพทใช้เวลาแบบ ใช้เวลาในการแบบพูดคุยแล้วก็แบบทำความรู้จักนานประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมันก็ค่อยๆค่อยๆตกตะกอนไปเรื่อยๆว่าเอออยู่แล้วสบายแล้วก็ checklist ไปเรื่อยว่าเอ้ยแบบ เออเราคุยเรื่องเดียวกันนะหรือแบบเรากินเหมือนกันนะเรากิจกรรมที่เราไลฟ์สไตล์ที่เราเราชอบทำมันเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันมีการที่แบบเริ่มคุยสนุกอยู่แล้วมันสบายรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนแบบ feel เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนอยู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel นั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เออก็เลยอย่างที่บอกว่าก็โอเคกับ relationship นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะแบบเป็นเป็นแบบนั้น มันมันไม่ได้คลั่งรักถึงแบบว่าทุกอย่างแบบจะต้องอยู่คือต้องอันดับหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนที่แบบ set standard เรื่องเอ่อความรักให้เป็น first priority อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันก็ มันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบว่าเรามีเรามี เรามีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบว่า ที่แบบว่า อยู่ด้วยแล้วก็ เราก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่า happy
ใช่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 ก็ก็ happy ค่ะ ก็ รู้จักกันรวมรวมแบบครบแล้วหรืออะไรเงี้ยก็เกือบเกือบเกือบปีอะไรเงี้ยค่ะ มีเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือ ไปกินข้าวสองคนแต่ว่าจองที่นั่งสามคนค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าจะวางกระเป๋า
ทำไมอ่ะ
หนูก็ถามว่าทำไมต้องจองสามคน
แล้วทำไม อันนี้เราถาม
อันนี้วันนี้อันนี้คือพูดเรื่องไร้สาระเลยนะอะไรเงี้ยถามว่าทำไมต้องจองสามที่อะบอกว่ามันจะได้นั่งสบาย ตอนนี้ตอนนี้คือยังไม่ยังไม่ทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ยังไม่แบบยังไม่ทะเลาะกันเลย ไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงยังไม่ทะเลาะกัน เออไม่ยังเออไม่คิดเลยยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่ายังยังตั้งแต่แบบเออคบกันก็คือยังไม่ได้ทะเลาะกันเลยสักเรื่องเดียวอะไรเงี้ย ไม่ว่าเราจะคบใครอะไรอย่างเงี้ยแพทว่านะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องระยะใช้ระยะเวลาเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบเราคบไม่ว่าเราจะคบใครเราก็ต้องใช้เวลากับเขาที่จะแบบรู้จักอะไรเงี้ยมันเหมือนสมมติว่าเราคบเพื่อนอะไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนเรายังนิสัยเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่าถ้าให้แพทตอบอะไรตอนนี้เลยแพทก็รู้สึกว่าไม่กล้ามัดตัวเองขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ